อันไหน สวยเปลี่ยนสีแม่งแล้วเปลี่ยน ไหน นี่สีเดิม เดี๋ยวจะแรปสีเขียว
เปลี่ยนสีฟ้า
อ้าวฟ้าไหนฟ้าการ์ตูนอะหรือฟ้าอ่อน
ฟ้าอ่อน
อ๋อฟ้าตัวใหม่
ฟ้าอ่อน
ฮะ
ฟ้าอ่อน
ก็ราคารามก็ไม่ต้องแรปดิ
ใช่
อ้าวส่งงานครับ ฝากแชร์หน่อยครับ ทำไม เอาใครที่เพิ่งเข้ามาครับฝากแชร์หน่อยนะครับใครที่มาจากต๊อกต๊อกวันนี้เดี๋ยวเราส่งงานนะครับ รีบๆเร็วๆนะครับก๊อฟ380ม้านะครับเดี๋ยวดูว่าวิ่งเป็นยังไงเทอร์โบ AZC นะครับ stage 2นะครับ ก๊อฟ stage 2นะครับหวานเย็นนะฮะ300กว่าม้า Accord G10 นะครับท่อจูน AZC แต่ล้อโตเบรกโตนะครับเดี๋ยวมาดูว่า Accord ล้อขอบ20จะวิ่งยังไงนะครับจะวิ่งยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับแล้วก็ City นะครับสเต็ป 17,000 17,000วิ่งยังไงมาดูคันนี้ ใครที่สงสัยนะครับว่า City เสียเงิน 17,000 ที่ AZC นะครับที่อื่นเนี่ยเขาโม้ทั้งวันน่ะ มาดู AZC ครับไม่ต้องโม้ลองให้ดูสดๆ 17,000 วิ่งยังไงไม่ต้องไปทำเครื่องชุดใหญ่หาเหวอะไรอ่ะดูอันนี้ 17,000 ชัดเจนนะครับอ่ะแล้วก็สเต็ป399แต่น้ำมัน E20 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู คันนี้สเต็ป 39,900 โบ๊ะบายังไม่มีเลย นี่สุกหมกหมกเลยคันนี้หมกหมกเลย399น้ำมัน E20 นะครับ E20 กับ E85 ต่างกัน 20-30 ตัวนะครับคันนี้ E20 เดี๋ยวเรามาดูว่า E20 วิ่งยังไง นะครับ E20 แล้วก็คันนู้น 17,000 แต่เป็น E85 ก๊อปเดี๋ยวผมขอลองตามลำดับความแรงนะครับผมลองอันนี้ลองนู้นลองอันนี้ลองอันนี้โอเคนะ พร้อมไหมครับพร้อมเดี๋ยวออกเลยล้อหมุนนะครับ ส่งดาวให้ผมบ้างดิ กดแชร์อย่าเอางี้ดีกว่าใครกดแชร์แล้วบอกหน่อย เร็วจะได้ส่งงานทีเดียว กดแชร์แล้วบอกหน่อยครับ AZC รถมันก็จะล้นๆหน่อยนะ ที่นี่ของจริงครับไม่ถนัดทำคลิปไม่ถนัดสร้างภาพ ถนัดเรียวๆแบบนี้แหละเรียวมาเป็น10 กว่าปีแล้ว ชอบก็ดูนะครับไม่ชอบที่หน้าปัดผ่านฮะ เอานะครับใครชื่นชอบผมก็กดดูกดแชร์ ใครไม่ชอบหน้าผมก็กดแชร์พ่อมึงดูนะครับ นะง่ายๆนะครับ ใครชอบผมก็ดูไปเอาไว้เป็นประโยชน์เอาไว้เป็นสาระใครไม่ชอบที่หน้ากูกดแชร์ให้พ่อมึงดูครับ นะครับมา ดูกันนะฮะยาวๆเอาคันไหนก่อนเอาคันไหนก่อนคอมเมนต์มา ซีวิกกี่ม้าวะ กี่ม้า
ร้อย
ไม่เค้นเหรอ
ไม่เห็นพี่ ไม่มีดอกไม้เน้นนุ่มๆเน้นหลอด
แล้วเขาไม่ใส่ดาวไปเขากลัวเสียงดังเหรอไอตอนแรกเขาบอกเขาเอาดาวไป
ไม่เอาอะไรเอาท่อหนูที่เลือก
เขาบอกดาวไปไม่เหรอตอนแรก เอา
ไม่เอา ใช่เหรอ เดี๋ยวมันถามเลย
ดาวไปท่อนุ่มไง
จัดให้หน่อย
200คนดูครับกดแชร์ผมนะครับขอบคุณครับที่แชร์ครับ แม่งแต่งหมดไป800,000ยังดูธรรมดาอยู่เลย ต้องเติมอะไรวะ ลิ้นตรงลิ้นหน้าเติมอะไรปะ ต้องเติมอ้าวเริ่มตั้งแต่อะไรดีซิตี้ก่อนเลย ซิตี้ 17,000นะเอาลุย ไป ซิตี้นะครับ step 17,000นะครับคันนี้ลองที่เริ่มต้นที่ซิตี้ 17,000นะครับกดแชร์หน่อยครับ นะครับใครใจดีกดแชร์หน่อยเว้ยกูได้มีกำลังใจไลฟ์สดเว้ยไม่งั้นน่าเบื่อมากเลยเว้ย นะครับ โอ้โหเบาะซิ่งด้วยโอ้โหตัวท็อปด้วยมันจะแรงไหมวะเนี่ย โอ้โห17,000ตัวท็อปหนักด้วย17,000นะครับ มาดูครับว่าแรงตรงปกวิ่งยังไงนะครับ เรามาดูว่ารถแรงตรงปกเขาวิ่งกันยังไง เฮ้ยส่งดาวเว้ยเฮ้ยปาร์ตี้ดาวเว้ย กดส่งดาวหน่อยเว้ย กดส่งดาวหน่อยเว้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ย ไม่ใช่รางที่กูแน่นอนกูบอกเลยไอ้รางห่างๆเงี้ยไม่ใช่ AZC แน่นอน ชัวร์ ไม่ใช่ที่กูแน่ ใช่ไหมแปลกๆนะ ติดอะไรวะเนี่ย มาดูครับ 17,000กดแชร์หน่อยครับ ทำไมรถจูนต้องเปลี่ยนดาวไป เปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ครับการใส่ดาวไปคือทำให้รถมันจูนได้แรงมามากขึ้นนะครับไม่รู้ผมอ่านถูกป่ะนะโอ้เฮ้ย ไอโอ๊ตเดี๋ยวจอดดูหน่อยดิคันนี้โช้คอะไรวะเนี่ย คันนี้ทำที่เราทั้งคันไม่เหรอทำไมโช้คเป็นเงี้ย ทำไมวิ่งช้าแล้วโช้คมันดอกแดกดอกแดกดอกแดกเงี้ย ฮะ กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้4คันนะเว้ยมีทั้งยุโรปญี่ปุ่นนะ กดแชร์หน่อยครับโอ๊ตให้คนลงมาดูหน่อยคันนี้โชคอะไรวะ ทำไมวิ่งช้าแล้วมันดึกดักดึกดักเงี้ยโอ๊ต ให้ซิกลงมาดูหน่อยดิ300กว่าท่านนะครับ โอ๊ตให้คนลงมาดูหน่อย มันดีเลยขนาดนั้นเลยเหรอวะ เอ้ย ไม่เห็นมือกูเหรอ ลงมานี่คนหนึ่ง มึงไม่ได้ดูไลฟ์เหรอ
ว่ามัน delay
โอ้มันก็ดีเลยนานไปเปล่า
ก็มัน delay เนี่ยพี่เพิ่งพูด
ไหนยี่ซิกอยู่ไหนอ่ะ
ดูโชคหน่อย ไอ้ที่นี่ไอ้ที่ไม่ได้เปิดไลฟ์
ใส่ที่เราเหรอ
ใช่
ฮะทำไมมันง้องแง่งง้องแง่งง้องแง่งอะไรนิวแม็กพามเหรอ
ใช่
ยางอะไรอ่ะ
ไอ้ GT
โอ้โหแม่งเจอยางนี้เข้าไปแม่งไม่ได้ดิโช้คแม่งนิ่มเกินอ่ะ มันงงยิงงงยิงงงยิงดิ้นชิบหายเลย ไม่แต่ยางนี้มันฉกอยู่แล้วล่ะโอเคถ้าเป็นยางนี้ก็เข้าใจแต่ว่าแม่งไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ แงกงอกแงกเลยอ่ะ เอามานะครับเรียนต่อ พร้อมยังครับ ใครที่เพิ่งเข้ามานะครับอันนี้บอกหน่อยนะครับว่าเริ่มกันตั้งแต่ 17,000 บาทนะครับคันนี้ 17,000 จะวิ่งแบบนี้นะครับ 17,000 จะวิ่งแบบคันนี้นะครับ ออกตัวไม่มีโฮรอบนะครับไม่ได้จูนแบบแข่งนะครับเวลาขับมันจะได้ smooth นะครับ ถ้าจูนแบบแข่งเวลาขับบางทีมันกระเด้านะฮะมันเยอะนะครับ พร้อมแล้วพิมพ์บอกหน่อยครับ ซิตี้ฝากแชร์ด้วยนะครับที่นี่ทำไม่บานปลายนะครับ วัยรุ่นที่ชอบอะไรที่มันตรงๆเรียวๆนะครับ ดูครับกดแชร์ไปนะครับ มันก็ไม่ได้ขึ้นหรอกบูธอะ ไป 17,000นะครับวิ่งแบบนี้ ซิตี้พันนะครับ สเต็ป 17,000 บาทนะครับ วิ่งแบบไหนดูคันนี้นะครับ อันนี้แฮชแบ็กไม่ใช่4ประตูนะครับ ปลายก็จะสู้4ประตูไม่ได้นะครับโอ้เนียวแม็กพาแม่งดิ้นชิบหายเลยว่ะครับเร็วๆ พอยังครับ แช่ให้ดูก่อนแล้วกัน 17,000พอยังครับ พอแล้วนะ โอเคนะครับ ใครที่ ถามว่าน้าแจ่ม ซิตี้พันจูนมีสเต็ปไหนบ้างอะไรบ้างที่ชอบถามผมนะครับก็ เอาไปก่อน1คันเดี๋ยววันนี้ต่ออีก3คันรวดนะครับ เดี๋ยวต่ออีก3คันรวดนะครับ คันนี้คันแรกนะครับ คันแรกคืนนี้ ซิตี้พันเทอร์โบใครที่ดูอยู่ตอนนี้300-400ท่าน ฝากกดแชร์ให้ก่อนครับมือว่างๆกดแชร์ไปในกลุ่ม กดแชร์ให้เพื่อนดูนะครับต้นตำรับส่งรถไลฟ์สดนะฮะ นะครับ ต้นตำรับ ส่งงานไลฟ์สดแบบเรียวๆ ใครที่บอกว่าเดี๋ยวนี้นะแม่งไม่ค่อยผมไม่มีเวลาจริงครับงานหน้าร้านเยอะ นะครับแล้วก็ขี้เกียจพิสูจน์อะไรแล้วนะครับขี้เกียจจะแบบว่าต้องมานั่งเถียงกับเด็กน้อยนะครับอ่ะส่งผลงานให้ดูแบบนี้แหละ ดูกันเอาเองนะครับ อู่มีมาตรฐาน ส่งงานชัดเจนเดี๋ยวคันต่อไปใครที่เพิ่งเข้ามานะครับฝากกดแชร์ก่อน คันต่อไปนะครับ คันนี้ 17,000อ่ะคันต่อไปสเต็ป 39,900 นะครับ แต่เป็นน้ำมัน E20 นะครับเป็นน้ำมัน E20 แรงม้าเท่าคันนี้ นะครับ แต่น้ำมันออกเทนต่ำกว่า นะครับผมไลฟ์จากดูไบครับเป็นถนนลับครับ นะครับ เดี๋ยวดูคันต่อไปแล้วก็เดี๋ยวจะมีก๊อป380 ม้า นะครับ แล้วก็จะมี Accord G10 Gen 10 นะครับท่อจูน แต่ล้อใหญ่เบรกโต120 Accord คันไหนที่ใส่120ก็รอชมเพราะนั้นใครที่อยู่ตอนนี้ รบกวนกดแชร์ให้ผมหน่อย นะครับ แล้วก็ระหว่าง Accord กับก๊อป400 ม้าเอาคันไหนก่อนคอมเมนต์ไว้ครับ นะครับคันต่อไป City Step 39,900 แล้วคันต่อไปจะเอาเป็นก๊อปหรือ Accord ครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยครับ คอมเมนต์ไว้เลยครับเดี๋ยวผมเอาตามคอมเมนต์ครับ นะครับเดี๋ยวผมเอาตามคอมเมนต์ครับ นะครับ คันนี้ E85 เดี๋ยวดู E20 มาเท่ากันนี้ นะครับ แต่ลูกค้าไม่เค้นครับไปดูคันต่อไป อ้าวพิมพ์บอกเลยครับจะเอาก๊อปหรือ Accord ก่อนครับ เอาก๊อปหรือ Accord ก่อนครับ คอมเมนต์มาฮะกดแชร์ให้ด้วย กดแชร์ด้วยครับ
เกียร์ไม่เอาแล้วพี่
อ้าวเกียร์เยอะ
มันไม่ได้เยอะพี่ ช่วงที่ไต่ความเร็ว108 109พอแตะ200ปุ๊บหายไปเลย
มันหายไปเป็นเกียร์อะไรอ่ะ
ไม่หายไม่ไปเลยพี่
อ้าว
ต้องทอความเร็วลง
ต้องจูนเกียร์
ไม่ได้
โทรหาไม่ได้มันจูนเกียร์ไม่เป็นเหรอ ต้องจูนเกียร์ มา399เกียร์ไม่เอาซะแล้ว เอามา พร้อมแล้วบอกนะครับ จะได้จอด โอ้โหตัวท็อปเหมือนกันจอแดงเหมือนกันแม่งเอ้ย โอ้โหจอแดงเหมือนกัน จอแดงนี่คือหนักที่สุดอืดที่สุดครับ พร้อมแล้วบอกนะครับทุกท่าน พร้อมแล้วบอกนะครับ พร้อมแล้วบอกนะครับ คันนี้สเต็ป 39,900 น้ำมัน E20 เท่านั้นครับ เนี่ยคือรถมาเดิมๆเลยเนี่ยจ่าย399นะครับ ก็วิ่งแบบคันนี้นะครับ Accord G10 ครับผมวันนี้ Accord G10 แต่ว่าล้อใหญ่นะครับเบรกใหญ่ นะครับ พร้อมนะ เอายัง เอายัง ไป น้ำมัน E20 นะครับ170 ม้า180 ม้าไม่เกินนี้นะครับ E20 ว้าว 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 อะไรหลุดวะ อะไรหลุดวะก็แก๊กก็แก๊กข้างล่างวะ โอ้บอกว่าไม่มีเงียบกริบกันนี้ ต่อไปอะไรดี โอเคนะ น้ำมันดี20นะครับ ต่อไปอะไรก๊อปเหรอก๊อปเหรอ ก๊อปเพราะว่าเกียร์ไม่เอาเลยนะ200โอเคไหม เดี๋ยวดูก๊อปหน่อยดูก๊อปหน่อยก๊อปสัก2เกียร์ได้ไหม ขอก๊อปสัก2เกียร์ ขอก๊อปสัก2เกียร์นะ เฮ้ยดูแว่นนี่แว่นกูอยู่คันไหนวะ อยู่เบาะซ้ายคันไหนนี่อะไรเนี่ยควันอะไรเนี่ย แล้วก๊อฟกูไปไหนอะ
คานแล้วพี่
ฮะ
เกียร์ไม่เปลี่ยนแล้ว ไม่ได้คานแล้ว
เกียร์ไม่เปลี่ยน
ใช่ไม่เปลี่ยนเลย
เรียบร้อย
คานเอาจุด20
ไม่สตาร์ทติดใหม่ยัง
สตาร์ทแล้วพี่ดับเครื่องสตาร์ทแล้ว
เป็นไง
ไม่หาย
เกียร์ล่ะ
น่าจะ
เมื่อกี้ตอนออกตัวจ้าเขาปะล่ะ
ไม่จ้าพี่เพราะผมไม่ได้ก
อ้าว
ดออกก็คือไหลมา
เออ
เพราะรู้ว่าคะแนนมันตามทันอยู่แล้ว ก็ไหลมาปื๊ดความเร็วไต่ขึ้นความเร็วดีก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยพอ200ปุ๊บบู
เป็นไง อ้าวเกียร์หลับซะแล้ว เย็ดลูเจอยังแว่นกูอะ เจอยัง
ในช่องป่ะ
มันอยู่คันนู้นหรือเปล่า มึงดูคันขาวหรือยัง เอาก็ใช่ไงก็กูให้มึงไปดูไงไอ้เหี้ย เรียบร้อยก๊อฟกูกลับบ้านไปแล้วเกียร์ไม่เอาแล้ว
ไม่เอา
400ม้าเป็นไงล่ะสมใจเลยเฮีย เฮ้ยยังไงเว้ยเฮ้ยเป็นไงเว้ยฝั่งนู้นเว้ย
โอ้ยูเทิร์นไม่ได้ด้วยเด็ก
ไอ้เฮียยูเทิร์นไม่ได้ว่ะ เอาไป G10 กลับไปคันหนึ่งเลย
แล้วมาคันนี้ก็ได้เดี๋ยวกูเอาไป เอาจับไป
มาเอาคันนี้ไปดีกว่าเอาคันนี้ตามกูมา G โหแล้ว G10 ล้อเบ้อเร่อเลยอ่ะ โอ้โห เฮีย G10 แม่ง120อ่ะ มันจะไปไหวเหรอวะ G10 แม่ง120เลยนะ120เลยนะ G10 อ่ะ เอา เฮียอะไรอ่ะ โอ้120อ่ะพวกเราคิดว่า120จะวิ่งสักแค่ไหนวะ คิดว่า120มันจะไหวไหม แล้วเบรกมันเริ่มเลยคันนี้ โอ้ G10 ท่อจูนน้ำมัน E20 ครับ ท่อจูนน้ำมัน E20 ครับ เฮ้ยหมาหมาหมา พร้อมแล้วบอกนะครับใครอยากเห็น G10 ล้อ20วิ่งแบบไหนนะครับ พร้อมแล้วบอกครับ ใครที่ใช้ Accord G10 ล้อใหญ่ๆแต่งแบบ VIP เบรกบึ้มบึ้ม ดูคันนี้ครับ จูน 13,000 นะครับผมบอกราคาให้เลยครับ จูนเนี่ย 13,000นะครับ จูนเนี่ย 13,000นะครับ ท่อ 18,000นะครับ หมาเมื่อกี้หมา พร้อมนะใครใช้มีใครใช้ G10 บ้างไหมครับ มีใครใช้ G10 บ้างครับแล้วมีใครมีเพื่อนใช้ G10 บ้างครับ ใครใส่ล้อ18อะไรอย่างนี้ก็แรงเลยนะ อันนี้ล้อ20นะครับ G10 ส่วนใหญ่ก็ใส่ล้อใหญ่อยู่แล้วล่ะ19 20นะครับ เอานะ เอาเลยนะ พร้อมนะ ไป โอ๊ย เรียบร้อย ท่ออะไรหลุดวะ ท่อลมอะไรหลุดวะ เรียบร้อยท่ออะไรหลุดไม่รู้ท่อโบออฟแน่เลย เสียงดังปุ๊บ เนี่ยท่อลมหลุดแล้ว โอ้ยจะมันซะหน่อย เนี่ยท่อลมท่อลม เนี่ยโบออฟมั้ง เหมือนท่อโบออฟหลุดอ่ะ ปุ๊บทีนี้โหกำลังเดินเลยอ่ะ กำลังวืดเลยอ่ะ ฟุกเลยไม่ท่อลมก็ท่ออะไรสักอย่างอ่ะ
วางไว้
อ้าวแล้วไม่ค้ำก่อนล่ะฝา
ไม่มีที่ค้ำ
โอ้โหไม่มีที่ค้ำอีก อะไรวันนี้ นี่แหละการไลฟ์สดมันดีเงี้ยครับ เห็นกันสดๆ ทุกอย่างคือเรียวๆ ดูดิ ส่องไป เสียงต้องปุ๊ก นี่ดูฝั่งนี้ดิเสียงมันดังไปฝั่งนี้ ดูดิเฮียอะไรหลุด ท่ออินเตอร์หลุดปะข้างล่างมองไปข้างล่าง
ทำไมหลุดหนึ่งสอง
ไล่ตามท่อลมเลยเสียงมันปุ๊ก แต่มันก็ฟีดเลยนี่ท่อลมเลยนี่ตัวนี้ท่อลมเลย ดูท่อเกตดูท่อเกตวัดท่อวัดบูท ดูว่าพ่วงไปทางไหน อ่ะมึงยกเลยเดี๋ยวกูดูเองยก ถือ อย่าให้เห็นรุ่นอย่าให้ส่องแค่ในนี้อ่ะถือ โอ้ยที่แผ่นใต้ท้อง OMD ด้วย สมัยเรายังขาย OMD อยู่กูขายของให้แม่งเยอะมากนะไอ้สัตว์ OMD เนี่ยเมื่อก่อนนะนี่ในแผ่นใต้ท้องรุ่นแรกนะ OMD
ทันอยู่
ไอ้เหี้ย เสือกแม่งสันดานหมากับกูไอ้เหี้ยแม่ แม่งหลุดดังปุ๊บ ได้หาไม่เจอว่ะ ท่อ วัดบูธยังไงวะ
อ๋อนี่พี่ เห็นแล้วนี่
ไหน เสียงปุ๊บ
นี่ไง
โอ้โหแตกระเบิดเลยไอ้เหี้ยระเบิด
นี่ไง
ก็แม่งเสียงดังปุ๊ก
นี่ไง
โอ้ท่อระเบิดซะแล้วครับพวกเราท่านผู้ชม เสียใจด้วย นี่ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้วจ้าชี้หน่อยชี้หน่อย ระเบิดไปแล้ว ก็แม่งเสียงดังปุ้ม เรียบร้อย โบ เขาเรียกว่าโบ ระเบิดไปแล้วจบการกลับบ้าน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อ
ท่อแตก น่าจะเก่า นะครับมันเป็นท่อติดรถอะ นี่กำลังขึ้นเลยพวกเราเห็นไหมกำลังแบบฟาด ปุ๊บ จบกัน โอ้ดับด้วยอากาศมันรั่วไง อากาศมันรั่วน้ำมันมันก็หนามก็ดับ นะฮะ อดเลยจะให้ชมความแรงซะหน่อย เซ็งเลย โอ้กำลังเดินเลย ปลายลึกแน่นอนคันนี้ ผมบอกเลยครับ เรียบร้อย ท่อแตกท่อติดรถ โอเควันนี้ก็ได้2คันนะครับส่วนก๊อฟ400ม้าเกียร์หลับไปแล้ว เกียร์หลับไปแล้วไปไม่ถึงฝั่งฝัน เรียบร้อย โอเคนะจ๊ะ
กรุณาคาดเข็มขัดที่นั่งด้านคนขับ
คืนนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ชูบุยหวานเจี๊ยบเอาเรื่อง ท่อแตกขับได้ครับมันก็คือเหมือนอากาศมันรั่วครับ ตอนนี้ก็เหมือนอากาศมันก็จะรั่วรถมันก็จะวิ่งไม่ดีเหมือนแรงบูสต์มันเป็นท่อหายใจอยู่ตรงคอไอดีครับ นะครับ เรียบร้อย ขับได้แค่มันไม่แรงไงคือบูสต์มันก็รั่วไง บูสต์มันก็จะรั่วอะไรเชื่อไหมเนี่ยบูสต์รั่วยังแรงไงดูวะ นี่ดิ ดูดิ เห็นไหม <laughs> แต่ว่า มันก็จะเป็นรถน้ำมันหนาครับวิ่งไม่ดีหรอกมันสะดุดนู่นนี่นู่นนั่น คันนี้290ม้าครับ290ม้าครับ E20 โอเคนะ นี่ เรียบร้อย แตกไปซะแล้ว โอเคนะครับแค่นี้นะไปก่อนฝันดี ชุบุย